อันนี้ก็ใช้
เห็นเป็นใบชัดๆค่ะ
ใครมีจุดจำบอกบ้าง แนะแนะกันหน่อย เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดจำยาก
อืม
ยากมาก
เนี่ยตระกูลอย่างเงี้ยค่ะการ์ตูนตระกูลเง่าตระกูลอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะเป็นแบบคล้ายๆกันหมดเลย
อืม จำที่ก็คงเนี้ยที่ต่างกันมีนิดเดียวตรงนี้เอง
ใช่
นะ
ใช่
จำไหมต่างกันตรงนี้นะ
คือกระชายขาวก็คือตัวตัวเนี้ยเออนี่ขาวแล้วนี่กระชายแดงก็ก็คือตรงนี้แดง
นี่ขาว นี่ก็ชายแดง ก็เป็นแดงแค่ตรงเนี้ยนะนี่เอง
แต่แต่อย่าลืมนะคะพี่ว่ามันมีตัวตัวอื่นด้วยที่มันเป็น
ใช่
คือทีนี้เราต้องดูดดูใบ
ใช่ใบชัดๆอันนี้ตัวอันนี้เป็นกระชายแดงวงเล็บเหลืองด้วยนะ
กระชาย
กระชายแกง
กระชายแกง
ตกลงบอระเพ็ดพุง
กระชายแกงเหลือง
เหลือง
ช้าง
กระชายอันนี้คือกระชายเหลืองแต่เอาไว้แกง
เมื่อเช้าอาจารย์ยังไม่ได้ใส่ชื่อไง โอ้ยงาช้าง
ตัวนี้ขมิ้นขาวค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ง่ายเนาะงาช้างนะ
เออ
เดี๋ยวจะให้
ขมิ้น
เอ๊ะที่ตัวเองถ่ายไปแล้วใช่ไหม
ประธานรุ่นร้องเพลงให้ฟังนะ
ใช่ใช่เนี่ยหนูจะถ่ายเนี่ยหนูถ่ายใหม่ๆอีกรอบเพราะว่าอาจารย์เพิ่งมาแปะชื่อ
ประธานรุ่นร้องเพลงเพราะ
อันนี้อะไรชักมดลูกอ่ะ
ไม่ใช่
สบู่เลือดอุ้ย
บะบัวบัวบัวบกบัวบกบัวบก
อ๋อเหรอ
บัวบกนี่ไง บัวบกโคกอ่ะ
อ๋อนี่ไง
บัวบกหัวบัวบกโคก
บัวบกโคกนะคะ
โคก
อืม
เมื่อเช้าอาจารย์ยังไม่ได้ใส่
โอ้ บัวบกโคก
อันนี้
ตัวหัวมันนี่ใบ ใบเหมือนใบบัวบก เออใบเหมือนใบบัวบกใช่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 
มันก็คือบัวบกอ่ะอันนี้ว่านงาช้างโอ้อันนี้สวย นี่ดูรู้เลยเนาะ
ใช่
เพราะว่ามันเป็น
อันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่ ยากมาก
โอเคอันนี้
อันนี้ว่านสาวหลง
ว่านสาวหลง ว่านสาวหลง
อ่าถ้าผู้หญิงใช้ก็มีอะไรกับตัวเองได้เลย ว่านสาวหลง
โอเค
เออ
จริงๆช้างจริงๆนะเนี่ยเป็นบอระเพ็ดบอระ
สบู่เลือด
สบู่เลือด
เป็นเป็นอย่างนี้ด้วยนะคะ
ผิวเป็นยังไง
ปลูกฝัก
ค่ะ โอเคค่ะ
ว่านตีนตะขาบว่านตีนตะขาบ
ว่านตีนตะขาบเมื่อกี้ถ่ายแล้วเหมือนตะขาบ อันนี้ว่านเพชรกับ
อ่า
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ว่านเพชรกับค่ะ โอ้โหอันนี้ใหญ่จัง
เห็ดเห็ดกล้วย
ใหญ่มาก เดี๋ยวต้องยก <laughs> ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ อันนี้เห็ดรส
อ๋อมัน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 เกาะตามขอนไงแต่ว่าต้องต้องเตงต้องถ่าย
เอ่อเห็ดเห็ดเห็ดมันจะขึ้นตาม กิ่งของมัน
ต้องซูม
อันนี้อันเล็กนะคะจะได้เห็น
ไม่ไม่ไม่ต้องซูมก็ได้แค่ให้มันโฟกัสนะ เอาเอาไหนอะ เอาไว้หุบหุบหุบแต่ว่าโฟกัส
ปลูกแล้วค่ะ
อ่าแล้วก็ตั้งโอเคโอเค เออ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 เห็นแล้ว จ้ะ
ลิ้นจือป่าเห็ดลิ้นจือเนาะ
อืม
เห็ดลิ้นจือค่ะอันนี้เห็ดลิ้นจือ
อันนี้เป็นของไทย
ของไทย ใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย
ไทยมาก ดูไม่น่ากินได้สักอันนะแต่ว่ากินได้หมด
อันนี้หลินจือหลินจือ
ป่า
ลาว
ป่าลาว
อันนี้ป่าไทยอันใหญ่ป่าลาวอันเล็ก
อ่ะ
อ่ะไปถ่ายคู่กัน นี่นะคะ เป็น ป่าไทยลาวอันนี้ป่าไทยค่ะ อันนี้อะไรเอ่ยเห็ดอะไร
เห็ดทิ้ง
เห็ดทิ้งนะคะนี่เห็ดทิ้ง
จ้ะทิ้งไปเลยจ้ะ
จะจำกันได้ไหมคะเนี่ย
อุ๊ยอันนี้อะไรอะคะเนี่ย เห็ดจือป่าอ้อหลินจือป่าโอ้โห
นี่ว่านหางจระเข้ นะคะ
พี่ดูอันนี้เลยโหอย่างใหญ่
โอ้โหใหญ่มากอ่ะ อันนี้เป็น หลินจือป่าโอ้โห
หลินจือป่าค่ะดูขนาดมัน ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก
ใหญ่ ใหญ่กว่าหน้าอีกนะคะเนี่ย
เออสวย
ใหญ่กว่าหน้าอีก <laughs> ค่ะโอเค
เดี๋ยวปิดนี่ค่ะ